มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยจัดงานแถลงข่าวและสัมมนาเปิดตัวหลักสูตรปริญญาโทนะคะด้านการจัดการร้านอาหาร RMBA ขึ้นอย่างเป็นทางการ ซึ่งในหลักสูตรนี้นะคะถือเป็นหลักสูตรแรกของประเทศไทย ที่เน้นเฉพาะทางด้านการบริหารจัดการร้านอาหาร รวมทั้งช่วยพัฒนาบุคลากรนะคะที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง ซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญในการยกระดับอุตสาหกรรมอาหารไทยสู่ระดับสากล ไปเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยมีดร.กฤษณะ วจีไกรลาศนะคะกรรมการเลขาธิการหอการค้าไทยให้เกียรติเป็นประธานเปิดงาน พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ดร.ธนวรรณ พลวิชัยนะคะอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย และผู้อำนวยการหลักสูตร RMBA ดร.ลวิดาวิริยกิจจานะคะคณบดีคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย และคุณต่อธนพงษ์วงศ์ชิงศรีนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัทเพนกวินเอ็กซ์จำกัด เข้าร่วมงานและร่วมลงนามบันทึกข้อตกลง MOU นะคะร่วมกันอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ในนามของหอการค้าไทยนะครับ โดยท่านประธานสนั่นอังอุบลกุลนะครับ ท่านเองก็มีแนวนโยบายเรื่อง Connect the Dots นะครับ ก็คือการเชื่อมโยงสิ่งที่มีศักยภาพต่างๆนะครับ ให้เศรษฐกิจของประเทศแข็งแรง แล้วเราเองก็มีสมาชิกถึง 140,000 กว่ารายนะฮะ โดย 140,000 รายเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับ เป็นกลุ่มธุรกิจร้านอาหารนะฮะ ก็เป็นกลุ่มสมาชิกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มที่ใหญ่มาก แล้วเราเองก็เดินทางไปยังหอการค้าจังหวัดทั่วประเทศนะครับ เราก็พบว่า จุดปัญหาของร้านอาหารก็คือมักจะไม่ยั่งยืนนะครับ มักจะประกอบธุรกิจด้วย การที่ไม่รู้จริงนะครับ แล้วก็ทำให้ธุรกิจเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จนะฮะ ก็จึงเป็นที่มาที่ไปว่า แนวทางของหอการค้าไทยเนี่ยเราต้องการให้ สมาชิกเข้มแข็ง ภาคธุรกิจเข้มแข็งนะครับ และจะทำให้เศรษฐกิจของประเทศไทยยั่งยืน ก็จึงเป็นที่มาที่ไปของการเริ่มต้นของโครงการนี้นะครับ ซึ่งอยากจะเรียนเชิญอธิการบดีครับ ได้กล่าวถึงครับ
ครับอย่างที่ได้บอกนะครับว่าประเทศไทยเองเนี่ยหนึ่งใน Ignite Thailand ก็คือการเป็นศูนย์กลางด้านอาหารของโลก แล้วก็ประเทศไทยเองเนี่ยนะครับมีความโดดเด่นด้านอาหาร โดดเด่นมากมาย ไม่ว่าเป็นต้มยำกุ้ง ผัดไทย ผัดกะเพราแม้กระทั่งข้าวเหนียวทุเรียนนะครับข้าวเหนียวมะม่วงนะครับหรือว่าตัวทุเรียนเองเนี่ยเรามีสิ่งดีๆต่างๆ มากมายทำอย่างไรล่ะที่ทำให้ร้านค้าของเราเนี่ยได้มีมาตรฐานที่ทันสมัยที่จะรองรับคนไทยและชาวต่างประเทศ และที่สำคัญก็คือว่าเราจะส่งออกร้านอาหารผลิตภัณฑ์ไทยๆอาหารไทยเนี่ยเข้าไปตลาดต่างประเทศยังไงนะครับเราก็เลยได้รับความร่วมมือจากหอการค้าไทยนะครับแล้วก็คุณต่อเพนกวินแล้วก็มหาลัยหอการค้าไทยเนี่ยจัดหลักสูตรที่เป็นหลักสูตรทางด้านภัตตาคาร ซึ่งเป็นหลักสูตรปริญญาโท หลักสูตรภัตตาคารแห่งแรกของประเทศไทยนะครับ ก็คือ MBA in Restaurant Management นะครับ หรือว่าเราเรียกว่า RMBA หลักสูตรนี้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะโลกวิชาการจะมาช่วยให้ความรู้กับผู้ประกอบการจริงนะครับ คนที่เรียนเนี่ยจะเป็นผู้ประกอบการจริงนะครับ จะเรียนแนวคิดทางวิชาการ ตั้งแต่การจัดการด้านการตลาด การจัดการด้านการเงินนะครับ การจัดการทางด้านการดูแลสินค้าคงคลังวัตถุดิบต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นแนวคิดทางวิชาการ และประยุกต์จากกรณีศึกษาจริงจากร้านอาหาร แต่ขณะเดียวกันเองเขาจะไปลงในวิชาชีพจริง ๆ ในวิชาเอก กับกูรูจริง ๆ เจ้าของแบรนด์ดังของร้านอาหาร หรือคนที่บริหารนะครับแบรนด์ระดับนานาชาติ แบรนด์ระดับประเทศ และก็จะได้แลกเปลี่ยนมุมมองความรู้ซึ่งกันและกัน และก็ยังไปศึกษาดูงานจริง และเอาประสบการณ์จริงจากร้านอาหารมาทำเป็นกรณีศึกษา หรือทำเป็นตัวภาคนิพนธ์เพื่อจะจบการศึกษานะครับ ดังนั้นหลักสูตรนี้ถือเป็นหลักสูตรแรกของเมืองไทย ที่จะเรียนปริญญาโทด้านการจัดการภัตตาคารร้านอาหาร และจะผลักดันให้ ภาคของภัตตาคารร้านอาหารของไทยมีความเข้มแข็งขึ้น และทำให้ นะครับอาหารไทยหรือความเป็นไทย ไปเป็นครัวของโลกได้ตามหลักของ Ignite Thailand 8 ข้อของรัฐบาลครับ คือหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่เรียกได้ว่าเราให้ความสำคัญอย่างเต็มที่นะครับหอการค้าไทยเนี่ยก็ได้เต็มที่ในการที่จะเปิดสรรพกำลังหรือเปิดเครือข่าย 77 จังหวัดทั่วประเทศ ให้นักศึกษาได้เข้าถึงนะครับขณะเดียวกันเองทางฝั่งของทางทีมงานที่มาในฝั่งของภัตตาคารเนี่ยก็จะมีคนที่ปฏิบัติงานจริง เป็นเจ้าของแบรนด์จริง ๆ เป็นเจ้าของธุรกิจที่มียอดขายเป็นพันล้าน ยอมที่จะมานะครับสร้างสรรค์หลักสูตรดีๆ ร่วมกันก็คือสละเวลามีค่ามาสอนเอง อยู่กับหลักสูตรคลุกกับนักศึกษาเป็นวันนะครับขณะเดียวกันทางมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเนี่ยนี่คือหลักสูตรเดียวของประวัติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยที่อธิการบดีมาเป็นผู้อำนวยการหลักสูตรเองนะครับและทีมคณาจารย์ที่เราคัดสรรมาที่จะเป็นผู้สอนเนี่ยก็เป็นอาจารย์ที่มีประสบการณ์จริงนะครับเพราะฉะนั้นเราเต็มที่กับหลักสูตรนี้มาก และเราถือว่าเป็นหลักสูตรสำคัญที่จะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศชาตินะครับ
การอันดีครับที่ทางมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยแล้วก็สภาหอการค้าไทยให้เกียรติทีมต่อเพนกวินบริษัทเพนกวินเอ็กในการเข้ามาร่วมจัดทำหลักสูตรเพราะว่าเรามีความตั้งใจอยากจะเปิดหลักสูตรเกี่ยวกับร้านอาหารมานานมากแล้วครับจะเป็นที่ไหนไม่ได้ถ้าเราไม่ได้รับความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับก็อาจารย์ทั้งหมดเป็นคนที่อยู่ในธุรกิจจริงๆเป็นนักการตลาดตัวจริงเป็นคนสร้างแบรนด์ระดับประเทศครับแล้วก็จะมาร่วมสร้างหลักสูตรนี้ไม่ได้แค่มาเป็นอาจารย์สอนแต่มาร่วมสร้างเรียกว่าเป็น community ร้านอาหารตรงนี้ให้เกิดขึ้นครับผมว่าความรู้อ่ะนี่คือสิ่งพื้นฐานที่ทางคนเรียนจะได้อยู่แล้วครับแต่นอกจากนั้นเนี่ยผมว่าเรื่องความสัมพันธ์กับคนในหลักสูตรไม่ว่าจะเป็นตัวนักเรียนเองตัวอาจารย์เองรวมไปถึงตัวบริษัท supply chain ทั้งหลายที่จะเข้ามาร่วมสร้างหลักสูตรตรงนี้ผมว่าเขาจะได้ทั้ง ecosystem ไปหมดเลยครับ ผมว่าปัจจัยหนึ่งของการที่ร้านอาหารปิดตัวนอกเหนือจากสภาพเศรษฐกิจคือความรู้ความเข้าใจในธุรกิจ สมัยก่อนเราอาจจะมีการแข่งขันที่ไม่ได้เยอะมากครับ ใครทำอาหารอร่อยก็อยู่รอดครับ แต่ณวันนี้อร่อยอย่างเดียวคงไม่เพียงพออีกต่อไป ผมว่าความรู้ความเข้าใจในเรื่องการจัดการร้าน การจัดการต้นทุน การทำการตลาดอย่างถูกทางให้เหมาะกับพฤติกรรมลูกค้าในอนาคต เป็นเรื่องที่จำเป็น ฉะนั้นหลักสูตรนี้จะสอนให้ทุกคนรู้จักการปรับตัว สิ่งที่ดีที่สุดในการลดโอกาสในการเจ๊งของธุรกิจคือภูมิคุ้มกันทางด้านความรู้ และนี่คือสิ่งที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย เราทำให้กับผู้ประกอบการทางประเทศไทยครับ ณ วันนี้รุ่นแรกผู้สมัครเต็มเรียบร้อยแล้วครับ เรากำลังจะมีเปิดรุ่น 2 เร็วๆนี้ครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนครับที่ ได้ผลตอบรับที่ดีแล้วก็ให้การตอบรับอย่างดีครับ
ผมก็เลยบอกว่าหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่เหมาะสมกับเวลานะครับ เพราะว่าพายุหมุน4ลูกของรัฐบาลกำลังจะเกิดขึ้นก็คือ Digital Wallet ถ้าเรียนพอดีปั๊บเนี่ยนะครับปีใหม่เนี่ยใช้ได้เลยนะครับในการที่จะไปพัฒนาปรับปรุงร้านอาหารของตัวเอง สิ่งสำคัญมาก ๆ ที่คิดว่าน่าเป็นประโยชน์คือว่าในปีหน้าเนี่ยนะครับเศรษฐกิจโลกกำลังจะฟื้นขึ้น แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่านักท่องเที่ยวจะกลับมาใกล้เคียงกับสถิติเดิมคือ 40 ล้านคน เมื่อนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยการจัดการร้านที่ถูกต้อง การจัดการร้านที่ดีนะครับและตอบสนองลูกค้าเนี่ยผมคิดว่ามันถึงเวลาพอดีที่ทำให้ท่านจะมีความเข้มแข็งทั้งทางด้านแบรนด์ มีความเข้มแข็งทางด้านการเงิน และคิดว่าหลักสูตรนี้ถ้าช่วยกันนะครับบอกต่อช่วยกันแก้ไขปัญหาร้านค้าร้านอาหารของเราจะทำให้ประเทศไทยนั้นเป็นศูนย์กลางของอาหารของโลกได้ ผมว่านี่คือสิ่งที่เราจะสร้างร่วมกันในหลักสูตร RMBA ครับ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะสมัครเข้าเรียนในหลักสูตร RMBA ในรุ่นที่ 2 สามารถดูรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ที่เว็บไซต์ utcc.ac.th นะคะ /rmba หรือที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0898909394 และที่เบอร์ 0969531500 ได้เลยนะคะ